สวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลย10 กว่าล้าน คุณดูโครงการที่เขาทำให้ผม อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งเป็น10 รอบแล้วนะครับ ผมจะพยายามใช้สติพูดนะหรือถ้าจะให้ด่าก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมด อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลย10 กว่าล้าน คุณดูโครงการที่เขาทำให้ผม อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งเป็น10 รอบแล้วนะครับที่ประสานงานไปกับคนที่ เขามีความรับผิดชอบตรงนี้และเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การ service หลังการขาย ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะหรือถ้าจะให้ด่าก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมด อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ที่ไปหาหมอมาปวดฟัน ถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะ คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ใช่หยดแค่นี้มันคือเทลงมาเลยนะครับ
ไม่มีค่ะเพราะฝนไม่
สวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลย10 กว่าล้าน คุณดูโครงการที่เขาทำให้ผม อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งเป็น10 รอบแล้วนะครับที่ประสานงานไปกับคนที่ เขามีความรับผิดชอบตรงนี้และเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การ service หลังการขาย ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะหรือถ้าจะให้ด่าก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมด อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ที่ไปหาหมอมาปวดฟัน ถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะ คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ใช่หยดแค่นี้มันคือเทลงมาเลยนะครับ
ไม่มีค่ะเพราะฝนไม่